สายที่มารออยู่ชื่อว่าคุณหนุ่มครับหนุ่มอายุ33ปีบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองด้วยเรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่ ในรถยนต์ของตัวเองด้วยนะเกิดขึ้นที่กรุงเทพนี่แหละนะฮะเมื่อ3ปีป่ะหรือว่า3เดือนนะฮะ เดี๋ยวนะ3สัปดาห์นี้เองนะฮะโอ้โหน่าสนใจเพิ่งจะเจอแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับถ้าหนุ่มอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับหนุ่ม
สวัสดีครับผม
พี่นัทนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เสียงดังฟังชัดมากแจ๋วเลยหนุ่มตอนนี้ฟังอยู่แถวไหน
ผมฟังอยู่ตรงสี่แยกฟอร์จูนครับ
สี่แยกฟอร์จูนทำอะไรอยู่ตอนนี้
ผมขับแท็กซี่ครับผม
ขับแท็กซี่อยู่ใช่ไหมได้ลูกค้าเยอะไหมวันนี้
ใช่ครับ วันนี้ก็พอได้นะพี่นะ
พอได้นะ
จ้ะ
แล้วนี่เดี๋ยวกลับบ้านกี่โมงเนี่ย
ก็คงจะสางๆรุ่งสางนะครับ
ลุงสางนะแต่ว่าตอนนี้จอดรถเรียบร้อยนะครับ
ครับผม เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยนะเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวของหนุ่มเองแล้วก็ที่สำคัญเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณ3สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง
ครับผมใช่เลย
แล้วก็ในรถยนต์ของเราด้วยคือคันนี้ป่ะ
คันที่ผมขับอยู่เนี่ยครับใช่
เอาแล้วอ้าวถ้างั้นน่าฟังแล้วแหละตั้งชื่อเรื่องว่ารับงานสยองหนุ่มลองย้อนกลับไปเมื่อ3สัปดาห์ที่ผ่านมาหน่อยสิเล่าให้พี่ฟังหน่อยเล่าให้แฟนรายการ The Shock ฟังหน่อยครับ
อืม ได้ครับผมก็วันนั้นเนาะเป็นน่าจะเป็นวันอะไรผมก็ลืมแล้วนะแต่เพียงแต่ว่า
อือหือ
ผมก็เปิดโทรศัพท์แอปพลิเคชัน Grab
ครับ
นะครับแล้วทีเนี้ยผมก็เปิดรับโทรศัพท์ เสร็จปุ๊บมีคนเรียกขึ้นมาเลยว่า จะไปพุทธมณฑลสายสอง
อ่า
แล้วทีเนี้ยผมก็โอเคเสร็จปุ๊บผมก็ไปตามหมุดที่เขาปักหมุดไว้นะครับ
ครับ
แล้วพอทีนี้ผมก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปตามทางเสร็จปุ๊บ ผมก็โทรศัพท์หา เสร็จ เขาก็บอกว่าเออเขาก็ยกไม้ยกมือเสร็จผมเห็นแล้ว
อ่า
แล้วทีเนี้ยผมก็ถอยรถ จะเข้าไปรับเขาผมก็เห็นเสื้อขาวผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งแล้วก็ผู้หญิงอีกคือหมายถึงมีผู้หญิงสองคนแล้วก็
ครับ อืม ผู้ชายหนึ่งคนอืม
ผู้ชายหนึ่ง ใช่ เสร็จปุ๊บผมก็ถอยหลังถอยหลังไปเสร็จแล้วเขาก็กระโดดขึ้นรถมาคนเสื้อดำนี่ขึ้นมาก่อน
ครับ
ครับแล้วก็ผู้หญิงเสื้อขาวนี่ขึ้นมากลางแล้วก็ผู้ชายขึ้นริมซ้ายสุด
คือผู้หญิงขึ้นมาก่อนคนแรกก็คือนั่งข้างหน้าคู่กับเราป่ะ
อืมนั่งข้างหลังผมครับ
นั่งข้างหลังนั่งข้างหลังของตัวหนุ่มเอง
ครับ ใช่ใช่
อืม
แล้วก็ผู้หญิงมานั่งกลาง
ครับเท่ากับว่าเดี๋ยวนะเป็นผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคนถูกไหม
แล้วก็ผู้ชาย เป็นผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงสองคนครับ
อ่า ครับผู้หญิงขึ้นมาก่อนแล้วก็ผู้ชายนั่ง
แล้วก็ผู้หญิง
ผู้หญิง
แล้วก็ผู้หญิงขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
แล้วก็เป็นผู้ชายถูกไหม
ครับผู้ชายนั่งริมซ้ายสุด
อ่า ครับ
เสร็จผมก็ขับรถไปเขาก็คุยกันแล้วก็ผู้หญิงคนเสื้อขาวนี่เขาก็นั่งหดตัวก็เพราะว่าเขานั่งเบียดกันไงแล้วทีเนี้ยผมก็
อา
ขับไปเรื่อย เสร็จปุ๊บผมก็นี่ทำไมผู้หญิงเสื้อดำทำไมผู้ชายมันไม่กระโดดมานั่งหน้าแล้วก็ให้ผู้หญิงมันนั่งข้างหลังแล้วก็นั่งสบายๆนะพี่เนาะใช่ใช่
เออ จะนั่งเบียดกันทำไมอะอืมๆ
แล้วเสร็จ ผมก็ ขับไปเรื่อยแล้วก็ผู้ชายก็บอกว่าเดี๋ยวผมขอลงก่อน
ครับ
ผมจอด ผู้ชายก็ลง
อา
พอลงเสร็จปุ๊บเขาก็ปิดประตูแล้วผู้หญิงเขาก็เถิบมานั่งริมซ้ายสุด
ครับ
ผมก็ขับไปเรื่อยๆไปเรื่อยผมก็แงะมองกระจกเสื้อดำก็เอ๊ะทำไมมันไม่คุยกันวะ
อา
เออ ผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงนะเราก็กลัวเป็นคนต่างด้าวด้วยเนาะผมก็ถาม
อืม
น้องน้อง น้องไปลงตรงไหนกันเนี่ยสองคนเราเนี่ยหรือลงที่เดียวกัน
ครับ อา
เฮ้ยไอ้ผู้หญิงเสื้อขาว พูดเสียงแข็งมาเลยพี่
ว่า
เฮ้ยพี่หนูมาคนเดียว
อา
เอ้า แล้วผมก็แงะไปทีเอ้า ผู้หญิงเสื้อขาวผู้หญิงเสื้อขาวอยู่คนเดียวแล้วผู้หญิงเสื้อดำหายไปแล้ว
อืม ครับ
ครับแล้วทีนี้ผมก็ขับไปเรื่อยๆผมก็บอกน้อง เอาจริงๆนะมาตะเกียนเนี่ยพี่เห็นน้องขึ้นมาสามคนไอ้เสื้อดำอะกระโดดขึ้นมาก่อน
อา
แล้วน้องขึ้นมานั่งกลางแล้วผู้ชายมานั่งริมสุดแล้วน้องยังนั่งห่อตัวอยู่เลยพี่เห็นอยู่
ครับ
เออ น้องจะมาโกหกพี่ทำไมอะไรอย่างงี้ไหม
อา
ผมก็เอ้าผมก็ว่าเอ๊ะตอนนั้นประมาณสักตีหนึ่งไหมผมก็ไม่ได้เบลอร์นะพี่นะเพราะผมขับรถผมก็มีสติสตังค์นะพี่เนาะ
ครับ
ผมก็ถาม ทำไปทำมาเขาบอกว่าเอางี้ละกันพี่เดี๋ยวพี่ลงไปเปิดประตู ให้เขาลงไป
อา
อะไรอย่างงี้เนาะ
อา
ผมก็ลงไปเปิดประตูข้างขวา เปิดประตูเสร็จปั๊บแล้วผมก็ พูดว่าเอ้าใครที่ไม่ อะไรนะครับไม่
ไม่ใช่คน อา
ใครที่มันไม่ใช่คนหรือที่แบบไม่ต้องการให้มาเนี่ย
เป็นผีอะอืม
ออกไปจากรถผมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ ครับ
เราก็ว่าไป เสร็จปุ๊บผมก็ลองปิดประตูเพราะว่า อาจจะลงไปแล้วมั้ง พี่ปิดไม่เข้า
ปิดไม่เข้าหมายความว่า
ปิดประตูขวาไม่เข้า
ไม่ส
มันก็ไม่ได้ล็อกผมก็มาเปิดล็อกมันก็ไม่ได้ล็อกมันปิดไม่เข้าครับ
ไม่ อืม อืม
มันปิดไม่เข้า
ครับ
สายไอ้ยางที่รองประตูมันก็ไม่เป็นอะไรนี่
อา
มันก็ปกติเพราะประตูด้านขวามันไม่ค่อยได้เปิดอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้ผมก็ บอกว่า ไปดีมาดีเนอะเจ้าที่เจ้าทางผมก็ลองปิดเอ้าพี่เข้าเฉย
ครับ
ผมก็ทีเนี้ยผมก็ขับไปเรื่อยผมก็เริ่มขนลุกบอกน้อง น้องใกล้ถึงยังเนี่ยบอกพี่ เหลือประมาณสัก 3-4 โลมั้ง
อืม
ผมก็รีบขับไปรีบขับไป พอไปถึงบ้าน ผู้หญิงเสื้อขาวที่นั่งอยู่เขาก็บอกเขาลงอ่ะเขาจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บ เขาก็เปิด ประตูด้านซ้าย
ครับ
เขาบอกว่า สงสัยเป็นแฟนเก่าคนเสื้อ เป็นแฟนเก่าของผู้ชาย
อ่า ทำไมอ่ะ
เพราะว่าแฟนเก่าของผู้ชายเขาเพิ่งตายไป
อ๋อเหรอ
ครับ
อ่า
ผมนี่ขนลุกซู่เลยบอกโอ้วันนั้น อะไรเนี่ย
ครับ
ผมนี่ไม่ได้แบบมีสติสตังค์พี่100% เป็นเรื่องจริงที่ผมเห็นแล้วมันจริงๆด้วย
เออ อืม
เพราะว่าผู้หญิงเสื้อขาวเนี่ยนั่งยังนั่งห่อตัวให้ผมเห็นอยู่เนี่ยแล้วผมยังเอะใจว่าทำไมผู้ชายไม่นั่งมันนั่งหน้า
แล้วเขาห่อตัวทำไมเขานั่งห่อตัวทำไมอะครับ
นั่ง ก็มานั่งเบียดกันนะพี่สามคนนะ
ไม่แต่ผู้หญิงเขาก็ไม่เห็นนี่
ใช่ใช่ใช่มันไม่เห็นพี่แต่มันนั่งเบียดกัน ผมเห็นอยู่มันนั่งเบียดนั่งห่อแขน
อ่า ครับ
นั่งห่อแขนแล้วผู้หญิงเสื้อขาวจังเสื้อขาวไอ้เสื้อดำเนี่ยยังมีตัวสกรีนสีขาวอยู่หน้าอกอยู่เลยผมยังเห็นอยู่เลย
อ่าอ่า อ่าฮะ
ครับ
เดี๋ยวนะหมายความว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวสรุปทีเรื่องนะก็คือเราไปรับมาถูกไหมพอขึ้นรถมาเนี่ยเราสิ่งที่เราเห็นคือเห็นยืนอยู่สามคนแล้วก็ผู้หญิงคนแรกใส่เสื้อขาวเนี่ยเข้ามานั่งอยู่ตรงเบาะหลังของเราแล้วก็ผู้หญิงคนเสื้อดำเนี่ยนั่งอยู่ตรงกลาง
ครับ ครับ เสื้อดำ เสื้อดำนั่งอยู่ขวาสุดพี่
อ่ะเสื้อดำนั่งอยู่ขวาสุดนะครับแล้วก็ผู้หญิงเสื้อขาวเนี่ยนั่งอยู่ตรงกลางแล้วก็ผู้ชายเนี่ยนั่งอยู่ซ้ายมือสุด
ครับ ครับ ครับ
นะฮะสิ่งที่เราเห็นก็คือผู้หญิงเสื้อขาวเนี่ยคิดว่าเป็นคนแน่ๆแหละ
ใช่ครับ
เขานั่งห่อตัวอยู่
หอนั่งหอต้นเบียดกันนะครับ
เขาไม่เห็นคนเสื้อดำถูกไหม
ไม่เห็น
แล้วแปลกใจตรงที่ว่าอ่ะทำไมเขาถึงไม่ขยับในเมื่อเขาไม่เห็นน่ะทำไมเขาไม่ขยับไปตรงประตูด้านขวาเลยอะครับ
ครับใช่ใช่มันไม่ขยับ
อืม เพราะอะไรอ่ะ
อืมก็เพราะว่าผีมันนั่งเต็มที่มันขยับไปไม่ได้พี่แล้วตอนนั้น ผมเห็นมันนั่งเบียดนั่งห่อแขนอยู่ครับ
เหรอแต่คนเสื้อขาวก็ไม่เห็นผีนะถูกป่ะ
ครับ ไม่เห็นผีไม่เห็น
อ๋ออ่ะก็ไม่รู้อะว่าเขาอาจจะนั่งติดกาแฟเขาก็ได้อะ
ครับ
และในระหว่างที่ขับรถไปเนี่ยเราได้มองกระจกมองหลังป่ะครับ
ครับมองผมเห็นอยู่สามคนเลย
เห็นอยู่สามคนแล้วเห็นคนเสื้อดำเนี่ยหน้าตาลักษณะเป็นยังไง
โอ้มันก็มีดังอยู่นะแล้วก็ผมมันก็ นั่งแล้ว นั่งหันไปทางกระจกอะมองมอง มองอะไรนะมองข้างทางไปอะ
เมอเมอไป
แบบมันก็ไม่ได้เหมือนก็มองข้างทางเหมือนคนธรรมดา
อ่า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 นะครับแล้วก็มารู้ตอนหลังว่า
ครับ
ผู้ชายเนี่ยตัวผู้ชายเนี่ยก่อนหน้าที่จะมาพบกับผู้หญิงคนเสื้อขาวเนี่ยแฟนเขาเสียชีวิต
ครับ ครับ
นะฮะอาจจะเป็นวิญญาณแฟนเขาก็ได้ที่ตามเขามา
อาจจะเป็นไปได้แต่
เออ
ไม่รู้มันขึ้นมาได้ไงนะเพราะว่าตอนขึ้นรถมาสงสัยผมไปเปิดทางเขาขึ้น เพราะว่าเขาเปิดประตูเสร็จปุ๊บผมบอกเลยขึ้นมาเลยว่างั้นนะ
เออเออก็อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้
สงสัยผมเปิดทาง ให้ขึ้นรถมา
ครับนะฮะเรื่องราวทั้งหมด
นี่ใจสั่น
ประมาณนี้นะหนุ่ม
ครับผมใจสั่นหมดเลย
เอาเอา
ไม่ค่อยได้เล่า
โอเคขอบพระคุณ
ตื่นเต้นขอโทษทีนะพี่นะ
ขอบ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
จ้าครับผมขอบคุณครับ
ได้ครับสวัสดีครับ